อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Akara Channel ไม่ว่าจะเป็นคุณชายัน 2520 คุณเกียรติศักดิ์ คุณดูรักแร้โอเค คุณชินจัง คุณโจนครินทร์คุณเชอรี่ W คุณก้ารบพิชิตพาน คุณโนนีนีดคุณอินดัดฟา และคุณโซนซ่าครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เรามารีวิวหลังดู Black Panther Wakanda Forever กันครับ และแล้วเราก็ได้ดูหนังเรื่องนี้กันสักทีครับ ถือว่าเป็นหนังใหญ่ปิดเฟสที่ 4 อย่างสมบูรณ์แบบมากๆ จะว่าสมการรอคอยก็ไม่เชิงนะครับ แต่ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้คือหนังอีกเรื่องหนึ่งของ Marvel ที่อยู่ใน top 5 ของอัคระเลยทีเดียวครับ หลังจากออกจากโรงนะครับ ต้องบอกว่าเต็มอิ่มครับ ความเต็มอิ่มนี้ไม่ใช่ความเต็มอิ่มในเชิงแอคชั่นหรือในเชิงความตื่นเต้นอื่นๆ ที่เหมือนกับหนังฮีโร่ทั่วไปครับ แต่มันเป็นความเต็มอิ่มของอารมณ์และก็เรื่องราวที่หนังได้เล่าให้เราฟังตลอด 2 ชั่วโมง 41 นาทีนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่าเรื่องของหนังเรื่องนี้ เรียกได้ว่ากินใจ ประทับใจ แล้วก็เป็นการให้เกียรติแก่นักแสดงและก็ตัวละครที่จากไปอย่าง Chadwick Boseman กับบทบาท T'Challa นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน มีความสมเหตุสมผล บ่งบอกถึงต้นเหตุ และก็ผลที่ตามมาตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ นอกจากนี้ end credit อีกหนึ่งตัวที่ปรากฏอยู่ตอนท้ายของเรื่องราวเนี่ยถือเป็นการทิ้งมรดกที่สำคัญของ T'Challa ที่เขาได้ฝากไว้ให้กับจักรวาล MCU เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเขาก็ยังมีการเล่าเรื่องต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นดูหนังจบแล้วก็อย่าเพิ่งลุกออกจากที่นั่งนะครับ ก็เพราะว่าหนังเรื่องนี้มี end credit 1ตัวตามที่ผมได้พูดเอาไว้ข้างต้นนั่นเองครับ มาที่ภาพรวมของหนังกันก่อน ภาพรวมของหนังถือว่ากลมกล่อม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับ แต่ก็ยังถือว่ายังไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดของ MCU นะครับ จุดต่างๆ และก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยถือได้ว่าทีมงานใส่ใจมากๆ และก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ การนำเสนอเรื่องราวของวัฒนธรรมเนี่ยถือได้ว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับอัครชอบมากๆ แล้วก็เป็นการตอกย้ำเรื่องราวของคนผิวสีหรือผิวดำเนี่ยนะครับ อย่าดราม่ากันเลยครับ เป็นการดึงเอาวัฒนธรรมของแอฟริกัน รวมถึงวัฒนธรรมของชาวมายัน ฝั่ง Mesoamerica มาผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน และก็เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับ ถือได้ว่าทางทีมงานทำการบ้านมาอย่างดีครับ อีกหนึ่งสิ่งที่อัคราชอบมากๆของหนังเรื่องนี้ก็คือการคัดสรรเพลงมาประกอบ ถือได้ว่าทำได้อย่างดีและก็เข้ากับบริบทของเรื่องราว ซึ่งทาง Marvel Studio เองเนี่ยก็ได้มีการปล่อย playlist ของหนังเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงเพลง Lift Me Up ที่ริฮาน่าได้เป็นผู้ร้องเพลงนี้เนี่ยถือได้ว่าเอามาเติมเต็มอารมณ์ และเมื่อดูจบเนี่ยเราก็เข้าใจเลยแหละครับว่าทำไมเพลง Lift Me Up ของริฮาน่าจึงต้องปรากฏอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย หลายคนทราบดีนะครับว่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้กันระหว่างชาว Talocan กับชาว Wakanda ครับที่มาที่ไปของสงครามระหว่างสองอาณาจักรนี้เนี่ยมันเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นมาแล้วจากเรื่องราวก่อนหน้าของจักรวาล MCU นะครับการที่ T'Challa ได้มีการเปิดประเทศ Wakanda สู่สาธารณชนเนี่ยนั่นก็คือ main point หลักที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมดของหนังเรื่องนี้การนำเสนอเรื่องราวของอาณาจักรใต้น้ำอย่าง Talocan เนี่ยอัครผิดหวังเล็กน้อยครับจริงๆก็ไม่อยากเปรียบเทียบกับอควาแมนเท่าไหร่จริงๆมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับเพราะว่าบริบทของ MCU เนี่ยมันมีความ real กว่าและมันก็เข้าใจได้ง่ายกว่าด้วยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าฉากใต้น้ำมันน่าจะสว่างมากกว่านี้ครับมันอาจจะดูมืดเกินไปสำหรับอัคระหรืออาจจะเป็นเพราะจอของโรงหนังอาจจะเป็นจอที่คุณภาพไม่ค่อยดีก็ว่าได้นะครับเพราะว่าโรงภาพยนตร์ที่อัคระดูเนี่ยก็เป็นโรงภาพยนตร์ธรรมดาตามต่างจังหวัดไม่ได้เป็นโรง IMAX หรือจอที่ดีๆเหมือนในกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอติเรื่องของภาพสักเล็กน้อยในช่วงต้นเรื่องที่มีบางช่วงเวลาที่ดูมืดเกินไปนั่นเองครับรวมถึงอาณาจักรใต้น้ำเนี่ยอยากให้เห็นความชัดเจนมากกว่านี้แต่แน่นอนครับว่าเราอาจจะได้เห็น Talocan ในอนาคตอีกครั้งหนึ่งในหนังแล้วก็ซีรีส์เรื่องอื่นๆอีกต่อไปของ MCU นั่นเองครับเรื่องของ CG เป็นยังไงบ้างต้องบอกว่า CG เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆถ้าใครได้ชมซีรีส์ชีฮักก็น่าจะรู้นะครับว่าทีม CG อาจจะเป็นทีมเดียวกับซีรีส์ชีฮักก็เป็นได้ครับจุดบกพร่องมีน้อยมากสำหรับ CG นะครับก็อย่างว่าแหละครับว่าเป็นหนังสเกลใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เต็มอิ่มกับ CG ที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับมาที่การนำเสนอตัวละครกันบ้างครับจุดเด่นของตัวละครที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนครับก็คือ Namor อัครรู้สึกประทับใจกับตัวละคร Namor มากๆนะครับ MCU นำเสนอเรื่องราวของเขาได้อย่างลงตัวและก็ดูน่าเกรงขามตามที่ทางทีมงานได้พูดเอาไว้มาอย่างชัดเจนมากๆนะครับถือได้ว่าตัวละคร Namor เนี่ยเป็นตัวละครที่มีมิติความสามารถของเขาเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งสมแล้วครับที่มีการเปิดตัวตัวละครนี้และเตโนสเองเนี่ยก็ถ่ายทอดเรื่องราวของ Namor ได้เฉียบขาดจริงๆครับจึงไม่แปลกครับว่าที่ข่าวก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เขาบอกว่า Namor เนี่ยมีพลังและความสามารถเหมือนธอร์แล้วก็ฮักเนี่ยต้องไปดูเองครับว่ามันจะเหมือนในลักษณะไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยตัวละครตัวนี้ถ้าจะมารวมกับพวกอเวนเจอร์ในอนาคตแล้วเนี่ยไม่จมแน่นอนมีความโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวเราได้เห็นการนำเสนอมุมมองของ Namor ต่อโลกภายนอกและนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เรื่องราวมีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับอีกตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือราชินี Ramonda ครับอัครชอบตัวละครตัวนี้มากๆเช่นกันเนื่องจากว่าเธอเป็นตัวละครที่มีความทรงพลังและก็เป็นตัวนำพาเรื่องราวต่างๆที่ทำให้อารมณ์ของเรื่องราวเนี่ยมันสามารถเข้าถึงและก็อินไปกับเธอได้เลยทีเดียวครับนอกจากนี้ไม่พูดถึงโอโคเย่ก็ไม่ได้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้เรื่องราวนั้นเนี่ยมีความน่าสนใจ แล้วก็เป็นตัวดึงอารมณ์ให้กับเรื่องราวนี้นะครับเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโอโคเย่หลังจากที่เราดูหนังเรื่องนี้จบลงครับและนอกจากนี้ตัวละครตัวใหม่อย่าง Aneka ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจและก็มีมิติอย่างชัดเจนรวมถึงนาเคียครับแฟนสาวของ T'Challa เนี่ยเธอก็ยังสามารถโชว์ศักยภาพในตัวเธอได้อย่างน่าประทับใจอีกด้วยครับจะว่าไปเนี่ยการนำเสนอเรื่องราวในเชิง feminism หรือเพื่อนหญิงพลังหญิงในหนังเรื่องนี้ก็เต็มที่เลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะบ่นว่าช่วงหลังๆเนี่ย MCU นำเสนอเรื่องราวของผู้หญิงเยอะเกินไปแต่หนังเรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวของเพื่อนหญิงพลังหญิงแบบไม่เอียนครับถือได้ว่านำเสนอได้ดีและก็เข้ากับบริบทของเรื่องราวตามที่มันควรจะเป็นนั่นแหละครับ M'Baku เป็นยังไงบ้างสำหรับ M'Baku เนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่ควรค่าแก่หนังเรื่องนี้แล้วก็ยังสร้างความประทับใจให้กับเรื่องราวได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับรวมถึงตัวละคร Everett Ross ครับที่แสดงโดยมาร์ตินฟรีแมนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นจุดเชื่อมโยงของเรื่องราวในจักรวาล MCU เฟสต่อไปครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์ของหนังเรื่องนี้มีไหมตอบว่ามีเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่ไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อนว่าจะมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้และเราก็ได้เห็นตัวละครตัวนี้ครับซึ่งตัวละครลับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครตัวหนึ่งที่มีผลต่อเรื่องราวในเฟสที่ 5 อย่างมากครับรวมถึงอีกตัวละครหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆเนี่ยก็มาแบบคาดไม่ถึงด้วยเช่นกันครับและมันก็มีเหตุผลที่ชัดเจนด้วยครับว่าเขามาทำไมแต่ตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Shuri ครับถือว่าตัวละครตัวนี้เป็น the แบกทั้งเรื่องนะครับแล้วก็ความเป็น Shuri เองเนี่ยทำให้เธอได้เรียนรู้ครับว่าความสำคัญของ Shuri ต่อเรื่องราวทั้งหมดใน Black Panther Wakanda Forever รวมถึงอนาคตของ MCU เนี่ยจักรวาลนี้ขาดเธอไม่ได้แน่นอนครับเสริมทัพมาด้วย Riri Williams หรือ Iron Heart เองเนี่ยก็ต้องทำให้เราได้รู้สึกดีไปกับตัวละครตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับ Iron Heart คือหนึ่งใน spin-off ที่เกิดขึ้นจาก Black Panther Wakanda Forever ก็เพราะว่าเธอจะมีซีรีส์เดี่ยวเป็นของตัวเองที่ฉายที่ช่อง Disney Plus รวมถึง spin-off อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Wakanda นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูหนังจบแล้วเนี่ยก็จะหาจุดเชื่อมโยงต่างๆไปยังอนาคตของ MCU ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งความเชื่อมโยงที่ดูจบเนี่ยก็น่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของ Thunderbolt หนังรวมฮีโร่สีเทาที่อัคราคาดว่าเราน่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของ Thunderbolt ที่ไม่เหมือนกับใน comic แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปชมกันในหนังเองครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง นอกจากนี้ครับใครที่ติดตาม comic มาเนี่ยก็คงจะว้าวกับหลายๆฉากที่เป็นการ reference โดยตรงมาจาก comic นะครับและหนังเองเนี่ยก็ได้นำเสนอเรื่องราวของชุด Midnight Angel ได้ออกมาดีมากๆเลยทีเดียวนะครับมาที่การเล่าเรื่องราวใครที่มีพื้นฐานของเรื่องราวของ MCU ได้ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้มองว่าการเล่าเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ดูสับสนไปนิดนึงพอภาพก็ตัดไปตัดมาในบางช่วงครับแต่ถ้าใคร รู้เส้นเรื่องต่างๆ รู้ถึงเหตุการณ์ต่างๆ อย่างละเอียดแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเนี่ยเล่าเรื่องราวออกมาได้ดี เรียบเรียงได้ดี และก็เข้าใจง่ายด้วยครับ เพราะฉะนั้นอัคระแนะนำให้ทำการบ้านไปชมก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องดูเลยก็คือ Black Panther ภาคแรก แล้วก็ตัวละครบางตัวที่ปรากฏขึ้นในหนังเรื่องนี้ ก็อาจจะมีความเชื่อมโยงจากหนังเรื่องก่อนๆของ MCU ครับ ถ้าให้ผมมองเนี่ยหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้แอคชั่นเหมือนกับหนังฮีโร่ทั่วไป ที่ใช้พลังการต่อสู้แบบอลังการตูมตาม หรือใช้พลังที่มีอยู่ในตัวต่อสู้กันนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ชอบแบบสาดพลังใส่กันตูมตามเนี่ยก็อาจจะผิดหวัง แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าฉากแอคชั่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความสมจริง และก็มีสไตล์ที่เหมือนกับหนัง Black Panther ภาคแรกครับ แต่มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียว แต่ถือว่าหนังเรื่องนี้ก็เล่าเรื่องต่างๆ ออกมาได้ดีแล้วก็ประทับใจเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอัคราจะให้คะแนนเต็ม 10 เรื่องนี้อัคราขอให้ 9 แล้วกันครับ เพราะว่าภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยสนุกประทับใจ ตราตรึง สมการรอคอยครับ ถือได้ว่า Black Panther Wakanda Forever คือหนังใหญ่ปิดเฟสที่ 4 ที่สมพระเกียรติกับการจากไปของตัวละคร T'Challa รวมถึงนักแสดงอย่าง Chadwick Boseman ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วที่อัคราพูดมาทั้งหมด มันไม่เท่ากับการที่ทุกคนเนี่ยไปชมหนังเรื่องนี้ด้วยตาของคุณเองครับ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือรีวิวหลังดู Black Panther Wakanda Forever นะครับอัคราต้องซ้ำอีกสัก 2-3 รอบครับ เพื่อที่จะมาเก็บรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมในคลิปต่อไป ก็อย่าลืมติดตามคลิปประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและก็ Easter egg ที่เกิดขึ้นจากหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever นี้นะครับ เชื่อได้ว่ามีจุดเล็กจุดน้อยที่มีความเชื่อมโยงต่อไป และก็ Easter egg ที่แฝงอยู่มากมายในหนังเรื่องนี้ ยังไงแล้วเนี่ยใครมีเป็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ แต่ขออย่างเดียวนะครับว่าอย่าเพิ่ง spoil เลยครับ อยากให้ทุกๆ คนไปพิสูจน์หนังเรื่องนี้ด้วยตาของคุณเองในโรงภาพยนตร์นะครับ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าใครพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ